Mind&Nat
โอ้ยหิวข้าวจังเลยแฮะเอ๊ะมีข้าวกินไหมน้อ อืมเอ๊ะปลั๊กไฟอยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอเลยแฮะ อืมโอ้ยกว่าจะสว่างให้ตายเถอะ เอ๊ะวันนี้มีข้าวกินไหมเนี่ย โอ้ยในตู้ก็ไม่มีแฮะ ให้ตายเถอะ ไม่มีข้าวกินตอนเที่ยงคืนจะทำไงเนี่ยอ๋อ คิดออกแล้ว ไปชวนชายเกิลออกไปกินร้านลุงดีกว่า ลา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 
คอฟฟี่
หิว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 
คอฟฟี
หิวข้าวจังเลยแฮะ
่
ชายเกิ
คอ
ล
อืมอืมอืม
ชายเกิล้
อืมโอ ย
เอ๊ะชายเกิลอยู่ไหมเนี่ย
อะไรเนี่ย โอ้
ต้องจู่โจม
โอ้ย
จู่โจมว้าวชายเกิล
บันนี่ฉันกำลังหลับฝันเพลินๆอยู่เลย
แล้วทำไมเธอมานอนตรงโซฟาเนี่ย
ก็ไฟที่ห้องฉันมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะสิเปิดตลอดเวลาเลยน่ะฉันนอนไม่ได้ฉันเลยต้องมานอนที่โซฟา
อ๋อดีแล้วชายเกิลนอนไม่ได้ก็ออกไปกินข้าวกับบันนี่เอ๊ะว่าแต่ เราไม่ต้องออกไปกินก่อนนี่นาชายเกิลมีของกินไหม
ไม่มีนะบันนี่
ให้ตายเถอะชายเกิลอย่ามางุบงิบซุกซิกซุบซับอะไรอยู่แถวนี้ฉันรู้ฉันได้กลิ่น
ฉัน กินอะไรน่ะ
กลิ่นเท้าเหม็นมากเลย
กลิ่นเท้าเธอเองนั่นแหละฉันไม่มีของกินอะไรทั้งนั้นบันนี่ฉันซื้อมาวันต่อ
อย่าหยุดอยู่ตรงนั้นถอย
เออเออ
ถอยไปถอยไปเดี๋ยวนี้
เออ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 
บันนี่รู้นะชายเกิลแอบของไว้ในนี้ ฟิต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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหมือนจะเจอเหมือนจะเจอ
เธอจะเจออะไรฉันซื้อของมาแค่วันต่อวัน
อาจจะฟุตฟุตฟิตฟุตฟิต เจอเจอเจอ วันนี้เจอแน่นอนเลย ชายเกิลฮันเน่แอบเก็บเบคอนไว้ตรงนี้ละสิ
ไหนไหนไหนฉันยังไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงนี้แสดงว่าเป็นบันนี่นั่นแหละที่เอามาแอบไว้แล้วไม่บอกฉัน
มันนี่จะเอามาแอบทำไมล่ะชายเกิลบ้านเธอนะ
ฉันรู้นะ
ในซิงค์นี้น่าจะมีอีกอันนึง โอ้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 ได้กลิ่นได้กลิ่น อีมันกลิ่นแปลกๆแฮะมันทำแม่งทำแม่งแฮะฮ่าเหมือนจะเจอคุยก่อนคุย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 โอ้โอ้
บันนี่
ชายเกิลเธอแอบฟักทองไว้ทำไมเนี่ย
เธอรู้ดีกว่าฉันเองอีกนั้นเนี่ย
ให้ตายเถอะจมูกฉันดีไงชายเกิลไม่ใช่แค่ดีแค่จมูกนะหูก็ดีด้วยอืมชายเกิลว่าแต่ฟักทองนี้ไปทำอะไรกินได้มั่งเนี่ย
ต้องไปทำซุปฟักทองนะแต่ว่าฉันไม่มีอุปกรณ์นะ
ให้ตายเถอะกินไม่ได้ฉันไม่ชอบกินผักเท่าไหร่แฮะฟิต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 โอ้ยหมดแล้วแฮะชายเกิลกันเราไปกินข้าวร้านลุงกันไหม
บันนี่แต่นี่มันดึกมากแล้วนะเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วนะ
โอ้ยตีหนึ่งยังไม่ดึกเลยชายเกิล
แล้วเท่าไหร่คือดึกของเธอน่ะบันนี่
สักตีสี่ตีห้านะน่าจะดึกฉันก็จะไปนอนได้เลยอะ
โอ้ยนั่นมันจะเช้าแล้วคนเขาตื่นกันหมดแล้วน่ะ
นะชายเกิลอยากไปกินข้าวแฮะ
นี่บันนี่เธอจะออกไปตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งเธอไม่เคยได้ยินเหรอว่าผีมัน
หืม ไม่เคยได้ยิน
เออฉันยังไม่ได้พูดเลยใช้ให้ฉันพูดก่อน
อ่ะพูดมาสิ
เที่ยงคืนตีหนึ่งผีมันจะออกมาน่ะ
เฮ้ยให้ตายเถอะชายเกิลเป็นเรื่องหลอกเด็กทั้งนั้นใครจะไปเชื่อ
โอ้ยแต่ฉันเชื่อนะที่เขาท่องกันนะว่าตีหนึ่งลมพัดตีสองหมาหอนแล้วก็ตีสามผี
ฮะ
ออกนะ
ถ้างั้นตอนนี้ลมยังพึ่งพัดชายเกิลผียังไม่ออกมาเพราะหมายังไม่หอนนี่
โอ้ยแต่กว่าเราจะกินเสร็จอะไรเสร็จก็ถึงตีสามพอดีแล้วนะบันนี่ฉันว่าอย่าออกไปเลย
เฮ้ยตายเลยชายเกิลฉันรอตอนเช้าไม่ได้ฉันหิวมากเลยนะออกไปเป็นเพื่อนหน่อยสิเห็นเธอบอกว่าผีมันจะออกมาฉันไปคนเดียวฉันก็กลัวเหมือนกันแต่ว่าบันนี่ไม่เชื่อเรื่องผีหรอกนะ
เอ๊ะแล้วเธอจะชวนฉันออกไปทำไมในเนี่ยเธอบอกว่าเธอกลัวนะ
ก็กลัวอะไรกลางคืนมันอันตรายจะตายจะให้บันนี่ตัวเล็กๆตัวสีชมพูแบบนี้ออกไปคนเดียวน่ารักแบบนี้หรอ
แล้วถ้าฉันออกไปกับเธอเธอมีอะไรมาให้ฉันไหมล่ะ
บันนี่จะให้ชายเกิลได้นอนหลังจากกินข้าวเสร็จ
เฮ้ยมันยังไม่ดึงดูด
ดิว ไปเย
เอาฉันยัง่ไม่ตกลงเลย
มาเร็วชายเกิลไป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 
เฮ้ย มันก็ต้องอย่างนี้ทุกทีอะนะ
ไอ้ยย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 ฮะ
บันนี่ ทำไมเธอต้องอ้อมมาทางนี้ด้วยล่ะ
โอ้ยทางนี้แหละดีแล้ว
แล้วทำไมบันนี่เธอไม่ไปทางโบสถ์มันไวกว่าตั้งเยอะน่ะ
ใครจะไปทางโบสถ์ชายเกิลมันน่ากลัวจะตายแต่ฉันไม่ได้กลัวผีนะไม่เคยเลยไม่มีไม่มีไม่มีพิรุธอะไรเลยไม่ได้กลัว
คนไม่กลัวนะ
ใช่ไม่ได้กลัวแค่พูดมาก็ไม่ได้สั่นอะไรเลยนะ
ไม่มีพิรุธใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีชายเกิลอย่ามาบอกว่าฉันกลัวผีไม่มีจริงหรอกผีฉันไม่ได้กลัวหรอกนะแค่เกรงใจเท่านั้นแหละเด้อ
แล้วทำไมเธอไม่เดินไปทางนู้นล่ะ
ทางนู้นมันไม่สว่างนะมาทางนี้สว่างกว่าชายเกิลแต่ก็ไม่ได้กลัวนะบอกก่อนเลยนะอย่ามาหาว่าบันนี่กลัวผีนะไม่มีจริงหรอกผีอะใครคิดว่าผีมีจริงบอกบันนี่หน่อยสิ
ถ้าใครคิดว่าผีมีจริงกดหนึ่งนะถ้าไม่มีกดสอง
ไม่มีหรอกบันนี่กดหนึ่งครึ่ง
เออเออไหนไหน <laughs> แสดงว่าเธอก็แอบกลัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยฉันรู้
เอ๊ะ ฉันไม่กลัวหรอกชายเกิลนี้มันตีตั้งกี่โมงแล้วเนี่ย
โอ้ยกว่าเราจะเดินอ้อมมาทางนี้ตอนนี้ก็จะตีสองแล้วนะเฮ้ยฉันได้ยินเสียงหมาหอนไปแล้วนะ
ตีสองเลยรีบไปกินข้าวดีกว่า จริงปะเนี่ยชายเกิลไหนอะ
เออตีหนึ่งลมพัดนี่นาฉันพูดผิดฉันมั่วเองแหละ
เฮ้ย
เฮ้ ย
หมาหอนจริงด้วยชายเกิล
เฮ้ยเธอได้ยินเสียงหมาหอนแล้วเหรอ
ใช่
เฮ้ยแสดงว่าตีสองแล้วแน่ๆเลยนะบันนี่
ให้ตายเถอะโอ้
เร็วเร็วเร็วก่อนที่จะตีสาม
ย ไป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 รีบไปกินก่อน อ้าว เอ๊ะอะเดล็อก
ไม่รู้ไม่เปลี่ยนป้ายเป็น close เนี่ย open ตลอดเวลาเลย
ให้ตายเถอะลุงไม่อยู่เหรอชายเกิลอ้าประตูนี้เปิดได้
เอ้า
อ้าวไม่มีใครอยู่เลยชายเกิล
บันนี่ฉันว่าลุงลืมปิดร้าน
ให้ตายเถอะบันนี่ต้องมาปิดร้านให้ลุงเหรอเนี่ยลุงอยู่ปะเนี่ยฮัลโหลเฮ้ยลุงไม่อยู่จริงด้วยชายเกิล
นี่ไงบันนี่ฉันบอกเธอแล้วว่าให้อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านน่ะ
เฮ้ยใครจะอยากอยู่บ้านนะชายเกิลเฮ้ถ้าเราจิกป๊อปคอร์นลุงไปสักหน่อยลุงจะว่าไหม
ฉันรู้ว่าลุงมีกล้องลุงน่าจะแอบมองเราอยู่แน่เลยน่ะไม่ว่ามุมไหนสักมุมหนึ่งน่ะ
งั้นค่อยเก็บตังค์พวกนี้ละกันนะลุงบันนี่ขอเอาป๊อปคอร์นไปหน่อย
เฮ้ยมันนี่มันจะดีเหรอ
งำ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 ชายเกิลลองชิมดูสิแล้วเธอจะรู้ว่ามันจะดีหรือไม่ดี
ให้ฉันชิมสักหน่อย
ว้าวดีหรือเปล่า
มันก็อร่อยอยู่นะ
ทำไรกันอะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้เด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 ้
เอ๊ะ เอ๊ะ
เด้ลุงเสียงลุงจากไหน
เอ๊ะ เอ้ย
ยังไง
มันนี่ฉันบอกแล้วว่าลุงมีกล้อง
อ่าอาจารย์อาจารย์ไอ้บันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยลุง ไอ้พวกนี้มาจ่ายตังค์ฉันด้วยนะแค่ลืมล็อกประตูไว้พวกเธอก็เข้ามาในร้านเลยเหรอ ฮ่าฮ่าชายก็รีบไปดีกว่าเดี๋ยวลุงบ่น
โอ้ยฉันบอกแล้วนะ
ว้ายขอโทษครับลุง โอ้โหโอ้ยหนีกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวลุงตามมา
โอ้ย วันนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
เอ๊ะ ชายเกิลฉันวิ่งมาผิดทางนะ
ฉันกลัวแต่เธอไม่กลัวนี่เธอไปทางนู้นเลยฉันไปอีกทางหนึ่งดีกว่า
ฉันไปทางนี้ชายเกิลฉันไม่ได้กลัวหรอกแต่ฉันไปทางนี้ฉันไม่ได้กลัวหรอกนะ
นี่บันนี่ถ้าเธอไม่กลัวจริงๆเธอก็ไปทางนู้นสิเธอไปทางนี้ไม่มีใครเขาเชื่อหรอกว่าเธอไม่กลัวน่ะ
ไม่เชื่อได้ไงบันนี่ไม่ได้กลัวนะแต่บันนี่จะไปทางนี้
ถ้าเธอไปทางนู้นนะฉันจะเชื่อทันทีเลยว่าเธอไม่กลัวผี
บันนี่ไม่กลัวชายเกิลอย่ามาหาว่าบันนี่กลัวผีผีที่ไหนมีมันไม่มีอยู่แล้ว
ฮ่าฮ่าเดี๋ยวฉันจะคอยดูเธออยู่ตรงนี้ถ้าเธอเดินกลับมาหาฉันแสดงว่าเธอกลัว
บันนี่ไม่กลัวหรอกนะเดี๋ยวบันนี่จะเดินให้ดูนี่เดินถอยหลังแบบเซิร์ฟเซิร์ฟอะเดิบเติบเติบอะเดิบเติบเติบไงล่ะชายเกิล
ฮ่า เธอไม่กลัว
ไม่มีทางที่จะทำให้บันนี่กลัวได้หรอกเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว
เออ บันนี่ เดี๋ยว
อะไร
บันนี่เอิม
อย่ามาหลอกให้กลัวเลยชายเกิลบันนี่ไม่กลัวหรอก
นี่ฉันฉันฉันเห็นอะไรแวบๆที่สุสานน่ะอยู่ตรงตำแหน่งเธอเลย
ไม่มีทาง ฉันไม่ดู
ตรงกันเป๊ะ
ฉันไม่ดู
ตรงกันเป๊ะแค่เธอหันหลังเธอก็จะเห็นมันทันที
เอ้ยอะไรนะชายเกิล้
เอ ยบัดนี้
ทำไมฉันรู้สึกวิววิวที่หลังจังเลย
ฉันก้าวขาไม่ออกแล้วมันมันมันถึงถึงเธอแล้ว
เอ๊ ว้ายผีพลัก
ว้ายก้าวขาไม่ออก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  บันนี่เร็วเร็วเร็วกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านว้ายมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วบันนี่เร็ว
ว้ายชายเกิลกลับบ้านกันดีกว่าเร็ว มันตามมาแล้วว้าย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 
ฉันบอกเธอแล้วว่ามันจะมีผีออกมานะ
ให้ตายเถอะชายเกิลฉันเชื่อเธอแล้ว
เฮ้ย
แยกย้ายแยกย้ายเข้าบ้านเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยบันนี่
อะไร
เอ๊ะเมื่อกี้มันตามเรามันอยู่ไม่ใช่หรอนะ
ฮ่ามันหายไปแล้วชายเกิลสงสัยมันกลัวบันนี่ ฉันไม่กลัวหรอกนะฉันจะไปกี่รอบก็ได้
เมื่อกี้เธอยังกลัวอยู่เลยใครวิ่งหนีตามฉันมาน่ะ
ไม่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 มีไม่มีชายเกิล
ถ้าเธอไม่กลัวเธอก็กลับไปสิส่วนฉันจะเข้าบ้านแล้วฉันกลัว
เออชายเกิล
ว่ายังไง
มันเป็นความคิดที่ดีเหรอที่เธอจะเข้าบ้านน่ะ
ทำไมกันล่ะก็บ้านฉันมันปลอดภัยออก
บันนี่เข้าบ้านบันนี่ดีกว่าบาว่า
ฉันก็ก็เข้าบ้านฉันก็บันนี่เป็นอะไรของเจอเออ บันนี่ บันนี่อ่าฉันเข้าบ้านเธอด้วย
มันมาแล้วชายเกิล
อ่า ฉันเข้าด้วยฉันเข้าบ้านด้วยฉันเข้าบ้านด้วย
โอ้ยต่อไปต่อไปบันนี่จะไม่ไม่ออกไปข้างนอกแล้วก่อนกลางคืนมันน่ากลัวมากเลยว้าย
บันนี่เปิดบ้านแล้วเปิดบ้านแล้วโอ้ว้าว
เย้เย้
เป็นไงล่ะบันนี่ฉันบอกเธอแล้วว่ากลางคืนอย่าออกไปข้างนอกนะ
อ่าที่หลังบันนี่จะไม่ไปแล้ว